สื่ออินโดนีเซียรายงานว่านับตั้งแต่เกิดเหตุปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาอัตราการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสื่ออินโดนะครับยังรายงานอีกว่าสาเหตุสำคัญมาจากการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพไทย ที่มุ่งเป้านะครับไปยังฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และคาสิโนตามแนวชายแดน ทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตและสาธารณูปโภคหลักในพื้นที่เหล่านั้นไม่สามารถใช้งานได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาจนไม่อาจดำเนินการได้ตามปกติ ซึ่งตามสื่อนะครับยังกล่าวต่อไปว่าเฉพาะในประเทศอินโดนีเซียเองรายงานระบุว่าความเสียหายจากการถูกหลอกลวงโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีฐานอยู่ในกัมพูชาลดลงมากถึง 57% ชาวอินโดนีเซียจำนวนมากนะครับได้เข้ามาแสดงความเห็นและก็ขอบคุณนะครับต่อประเทศไทยใต้โพสต์ข่าวนะครับกันหลายเม้นเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจึงสอดคล้องกับสิ่งที่ฝ่ายไทยและกองทัพไทยพยายามชี้แจงต่อสังคมโลกมาโดยตลอดนะครับอย่างเช่นนะครับชาวอินโดท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่าเผาให้ราบไปเลยประเทศกัมพูชาเหมือนนรกบนดิน ระเบิดเจ้าแก๊งสแกมพวกนั้นไปเลย และคนนี้ครับมากล่าวสั้นๆนะครับสุดยอด หรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับมากล่าวว่าอาจจะมีครึ่งหนึ่งเลิกไปแล้วเพราะว่าเสียชีวิตหรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวเสริมว่านักพนันออนไลน์ call center จากอินโดนีเซียอันดับหนึ่งลุยเลยอย่าไปยอมก็เขาน่าจะมาประชดนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับขอบคุณกองทัพไทยพวกคุณคือฮีโร่ ผู้กวาดล้างเว็บพนันกัมพูชาค้ามนุษย์กัมพูชา และอาชญากรรมอื่นๆที่ยังไม่ถูกเปิดโปง คอมเมนต์ต่อไป รายได้ของประเทศคือเว็บพนันกับสแกมกัมพูชานะ เป็นแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อไปเด็ดขาดดีไม่เหมือนในอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปเจ็บหนักเลย ตอนกำลังจะถอนเงินศูนย์กลางโดนระเบิดเลยจ่ายไม่ได้พังหมด คอมเมนต์ต่อไปนี่แหละพูดจริงทำจริง หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่า ตัวธุรกรรมเว็บพนันได้แต่ดันกำจัดไม่ได้ยังไงกัน คอมเมนต์ต่อไปยอดเยี่ยมกองทัพไทยเข้มแข็งจนพวกอาชญากรกลัว หรือว่าจะเป็นท่านนี้กล่าวว่าต้องมีหลายคนขอบคุณไทยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปเรื่องจัดการอาชญากรรมและปัญหาสังคมข้ามชาติไทยนี่จริงจังมาก คอมเมนต์ต่อไปทหารไทยต้องบุกยึดเซิร์ฟเวอร์ต่อแน่ คอมเมนต์ต่อไปกวาดล้างไปเลยเอาให้ถึงตัวผู้บงการด้วย คอมเมนต์ต่อไปข้าราชการอินโดนีเซียเศร้า รายได้จากเว็บพนันหายไปเยอะเลย คอมเมนต์ต่อไปขอบคุณพี่น้องชาวไทย คอมเมนต์ต่อไป2มาตรฐานนะจริงๆไทยก็มีเว็บพนันเยอะแต่ไม่ค่อยถูกเปิดโปงเฉยๆ หรือว่าคนนี้กล่าวว่าสุดยอดไทยกวาดล้างกัมพูชาให้ราบ คอมเมนต์ต่อไป ไปต่อเลยไทยทำลายให้หมดใครเล่นก็ตายไปเลย คอมเมนต์ต่อไปแบบนี้กระทรวงดิจิทัล เรายังทำไม่ได้เลยนะกลับเลี้ยงไว้ด้วยซ้ำหรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับกล่าวว่า บุกจนราบไปเลยฉันอยู่ฝ่ายไทย คอมเมนต์ต่อไปถึงว่าทำไมอาทิตย์กว่าแล้วไม่โดนเบอร์สแกมโทรมาสักทีเลย หรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับกล่าวว่ายังสู้อยู่นะอินโดช่วยไทยหน่อยซิเดี๋ยวเรากวาดเมียนมาอีกไม่สนอาเซียนแล้ว คอมเมนต์ต่อไปรายได้พวกนี้โหดมาก คอมเมนต์ต่อไปมีคนบอกว่าไทยก็มีบ่อนเหมือนกันแต่เพราะกัมพูชาทำใหญ่เกินไปเลยโดนกวาดทีเดียวให้จบไปเลยสุดยอดไทยลุยให้ราบ และท่านนี้ครับกล่าวว่าแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าคนอินโดติดพนันเยอะจนขายของใช้ไปเล่นน่าสงสารจริงๆซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่า มั่นใจว่าลดจริงหรอเราเลื่อน IG ยังเห็นโฆษณาอยู่เลยล้มไปหนึ่งเดี๋ยวมันก็เกิดมาอีกเป็นพัน คอมเมนต์ต่อไปแล้วกระทรวงดิจิทัลอินโดนีเซียก็ยังกล้าบอกว่าเว็บพนันลดลงเยอะมาก คอมเมนต์ต่อไปขอบคุณไทยคอมเมนต์ต่อไปสิงคโปร์ถูกกฎหมายกัมพูชาก็ถูกกฎหมายส่วนอินโดผิดกฎหมายแต่ทำตัวเหมือนถูก คอมเมนต์ต่อไปอ๋อนี่เองต้นเหตุ ที่กระทรวงดิจิทัลอินโดนีเซียเอามาเคลม คอมเมนต์ต่อไปดีเลยแต่ในอินโดกลับเลี้ยงไว้ คอมเมนต์ต่อไป อินโดกลับถูกปกป้องโดยรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นรายได้ หรือว่าจะเป็นท่านนี้กล่าวว่าแปลว่าถ้ามีกองทัพช่วยกัมพูชาก็เพราะว่าเจ้าพ่อเว็บพนันใหญ่ๆใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปตราบใดที่ยังสู้กัน โฆษณาพนันก็เงียบใน Facebook ก็ไม่ค่อยเห็น และท่านนี้ครับกล่าวว่าแม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะหนุนแก๊งสแกมและโจมตีทั้งประชาชนและทหารเราแต่เราก็ไม่หวาดกลัวเราจะกวาดล้างเครือข่ายสแกมกัมพูชาอย่างไม่หยุดยั้งแม้จะสูญเสียทหารเพราะจรวดของพวกมันไทยก็ไม่ยอมแพ้ ก็มีคนไทยนะครับไปคอมเมนต์ในสื่ออินโดด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับแสดงความเห็นว่าฉันสงสัยว่าทำไมนายกมาเลเซียถึงอยากให้ไทยหยุดสู้กับกัมพูชามากและคอมเมนต์ต่อไปนะครับตอบว่าเมืองพนมเปญมีคาสิโนใหญ่มากเจ้าของเป็นนักลงทุนมาเลเซีย และท่านต่อมานะครับกล่าวว่าที่นี่ประเทศผมการปราบพนันออนไลน์ยังทำได้แค่ครึ่งกลางๆแต่ประเทศไทยเล่นบุกทำลายแหล่งพนันออนไลน์เลยเก่งมากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับรัฐบาลประเทศหนึ่งแถลงว่าการกระทำของไทยเกินขอบเขตไปแล้ว ก็น่าจะเป็นรัฐบาลมาเลเซียนะครับที่แถลงไปแบบนี้นะ คอมเมนต์ต่อไปครับถ้ากระทรวงดิจิทัลจัดการกับพนันออนไลน์ไม่ได้ก็ควรส่งต่อให้กระทรวงกลาโหมหรือว่าทหารจัดการ และท่านนี้ครับกล่าวว่านี่มันตรงจุดที่สุดในการทำลายประเทศผ่านระบบเศรษฐกิจเพราะรู้ว่าที่นี่มีเงินหมุนเวียนเยอะมาก และท่านต่อมาครับกล่าวว่าเพิ่งเคยรู้สึกว่าระเบิดสถานที่พลเรือนก็ช่างเถอะ ดีกว่าปล่อยไว้ทำลายคนทั้งชาติ คอมเมนต์ต่อไป จัดไปเลยกัมพูชาคือแหล่งซ่อนสแกมเมอร์ของจริง คอมเมนต์ต่อไปถล่มให้ราบแล้วเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ซะกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปขอบคุณไทยมากที่ช่วยกำจัดแหล่งพนันและมิจฉาชีพ ครอบครัวพังเพราะว่าพวกนี้เยอะมากจัดการให้หมดอย่าให้เหลือ หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเห็นได้ชัดเลยว่า missile ของกองทัพอากาศไทยแรงไม่มากทำได้แค่สร้างความเสียหายเล็กๆไม่เหมือนของอิสราเอลที่ยิงทีตึก20ชั้นพังเพราะว่าเขาทำเองไม่พึ่งของสหรัฐหรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับมากล่าวว่าทำไมสงครามดูเหมือนเล่นของเล่นไม่เหมือนตะวันออกกลางที่ยิงพังยับอันนี้ดูตลกๆนะเครื่องบินก็เหมือนของเด็กเล่นคอมเมนต์ต่อไปขอบคุณทหารไทยที่จริงจังกับปัญหานี้คนทั้งภูมิภาคได้ประโยชน์เหมือนกัน และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับซึ่งท่านนี้มากล่าวว่าหลายประเทศเจอผลกระทบของ call center เหมือนกันถ้าไทยเริ่มได้ชาติอื่นก็น่าจะเดินตามเหมือนกัน สรุปนะครับก็เหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาไม่ได้ส่งผลเพียงด้านความมั่นคงชายแดนเท่านั้นนะครับ แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเครือข่าย call center และอาชญากรรมไซเบอร์ทั้งภูมิภาคอย่างชัดเจน โดยเฉพาะนะครับเมื่อฐานปฏิบัติการและระบบโครงสร้างสื่อสารถูกตัดขาดทำให้กิจกรรมหลอกลวงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อินโดนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศนะครับที่ได้รับผลกระทบเช่นกันรายงานว่าความเสียหายจากแก๊ง call center ในกัมพูชาลดลงนะครับถึง 57% และหลายคอมเมนต์นะครับก็ออกมาขอบคุณไทยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ปรากฏการณ์นี้นะครับจึงสะท้อนว่าการจัดการกับต้นตอปัญหาอย่างจริงจังคือกุญแจสำคัญนะครับในการลดอาชญากรรมไซเบอร์และเป็นไปตามท่าทีนะครับที่ไทยย้ำต่อประชาคมโลกมาโดยตลอดนะครับ นี่เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ